สวัสดีครับผมป๋อมนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาชวนเพื่อนๆนะครับ ติดตั้ง vacuum นะครับ อ่า vacuum สำหรับ ชดเชยรอบแอร์นะครับหรือภาษาไทยเขาเรียกว่าตัวชดเชยรอบแอร์ ให้กับ DRAGON สามจุดศูนย์ นะครับคือ DRAGON สามจุดศูนย์ ผมเนี่ย ทั้งสองคันแปลงปั๊มจากปั๊มไฟฟ้าเป็นปั๊มสายหมดแล้วนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ทำการติดตั้ง vacuum แอร์นะครับ หรือตัวชดเชยรอบแอร์มาจากตอนที่ทำปั๊มนะครับเพราะต้องเพิ่มเงินอีก สองพัน บาทนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเราซื้อมาติดตั้งเองดีกว่านะครับ ก็คันนี้คันเทาแลมโบเนี่ยมันมี vacuum แอร์ที่ช่างบินทำไว้ให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนเจ้าคันดำอะครับไม่มี vacuum แอร์นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับเราก็ ก๊อปปี้จากช่างบินนะครับสายไฟไหนที่ช่างบินต่อไว้เข้าตัว vacuum ตัวนี้นะครับ สายลมเอามาจากไหนเข้าตรงไหนนะครับแล้วก็ตัว ชดเชยรอบแอร์ตัวนี้ติดตั้งยังไงก็ก๊อปปี้ช่างบินเลยนะครับ ก็ตัวนี้ ตัวชดเชยรอบแอร์ตัวนี้นะครับซื้อมาจากเว็บส้มนะครับ รวมส่ง สี่ร้อยแปดสิบ บาทแล้วก็ไอตัว vacuum ตัวนี้เนี่ย ก็ในรถ DRAGON สามพัน เขาจะมีอยู่แล้วเพราะเป็นปั๊มไฟฟ้านะครับเราก็ใช้ของเดิมได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตติดตั้งในรถให้เรียบร้อยนะครับแล้วจะมาอธิบายให้ฟังว่าติดตั้งยังไงอะไรแบบไหนเนาะเพราะว่าทำไปด้วยติดตั้งไปด้วยมันคงไม่ค่อยสะดวกนะครับเดี๋ยวยังไงตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะ อธิบายให้ดูว่าสายลมเอามาจากตรงไหนเข้าตรงไหนแล้วไปโดน ไปเข้าตูดปั๊มตูด ตัวชดเชยรอบแอร์ยังไงสายไฟต่อจากไหนอะไรยังไงนะครับ อ่านี่นะครับตัว DRAGON คันเทาแลมโบเห็นไหมครับมี vacuum หรือตัวชดเชยรอบแอร์อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูของคันสีดำนะครับไม่มีตัวชดเชยรอบแอร์เราก็เนี่ยครับก๊อปปี้ตามนี้เลยนะครับ อ่าคันนี้ตัว DRAGON สามพัน เหมือนกันนะครับเนี่ยครับเราติดตั้งตัว vacuum เข้าไป เห็นไหมครับ ใต้นี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับ วันนี้ยังไม่มีนะครับแล้วส่วนตัวชดเชยรอบแอร์เนี่ยครับก็เอาจากตัวนี้มาเลยนะครับเพราะว่าเครื่อง สามพัน มีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จยังไงจะมาอธิบายให้ดูอีกทีนะครับ อ่านี่นะครับลักษณะของปั๊มนะครับที่ไม่มี vacuum และจะมีตัวยึดอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเราก็ vacuum ใส่แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับน็อตเบอร์สิบนะครับ ผมทำให้ดูนอกรถนะเพราะว่าในรถเนี่ยมันจะ ทำลำบากนะครับถ่ายลำบากนะครับเนี่ยครับ ยึดแบบนี้นะครับอ่าแล้วพอ ลมมาดันนะครับเปิดแอร์ปุ๊บอ่าเนี่ยครับตัวนี้จะเป็นดันเข้ามานิดนึง ปุ๊บอ่าเนี่ยครับอย่างนี้นะครับอ่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตติดตั้งในปั๊มตัวจริงก่อนนะครับ ถ้าเวลาติดตั้งไปแล้วนะครับแล้วเกิดว่ารอบมันสูงไปนะครับตัวนี้ให้หมุนตัวนี้ออกนะครับเนี่ยน็อตเบอร์แปดนะ เนี่ยตรงนี้จะมีเห็นไหมครับไขควงปากแบนนะครับขันตั้งตามรอบได้เลยนะครับ อ่านี่นะครับนี่ตัวตัว ชดเชยรอบนะครับที่เราใส่ไปนะครับ ของเดิมไม่มีนะครับอ่านี่ครับที่เราใส่ไปเนาะอ่า เนี่ยใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยพอนะแวคคัมตัวนี้ทำงาน เห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวผม ขออนุญาตประกอบกลับก่อนพอดีรื้อมาเยอะเลยเหมือนที่ผมบอกครับเรารื้อกว้างๆนะครับ รื้อกว้างๆมาทำงานสะดวกนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ อ่ารูปแบบออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อ่าตัว โซลินอยด์นะครับเหมือนที่ผมบอกครับ ผมเอาของเดิมนะครับที่เป็นปั๊มไฟฟ้ามาใช้งานนะครับไม่ต้องซื้อนะครับ สายไฟนะครับก็คือเนี่ยครับ ลงดินหนึ่งเส้นนะครับ อ่า แล้วก็ไฟนะครับผมเอามาจากเนี่ยครับชุดสายไฟตรงนี้นะครับ อ่า เนี่ยครับเส้นนี้ สีเขียวนะครับ เวลาแอร์ทำงานนะครับก็ vacuum อ่าตัว solenoid นะครับก็จะทำงาน นะครับเปิดลมนะครับ ไปที่ตัว vacuum นะครับ <coughs> ส่วนสายลมนะครับ สายลมนะ อ่าตัวบนนะครับตัวบนเข้าตัว vacuum ตัวล่างเนี้ยมาจากท้ายไดนะครับผมเดินสายมา อ่าไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนาะ อ่า นะครับผมเดินมาจาก เนี่ยครับสายท้ายไดมันมีอยู่แล้วนะครับของ DRAGON สามจุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบการทำงานให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เห็นไหมครับ พอคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานตัว vacuum เขาจะปล่อยออกเห็นไหมครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับเวลาคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ เห็นไหมครับ เห็นการทำงานแล้วนะครับ ก็เห็นแนวทางการติดตั้งนะครับ แนวทางการเดินสายไฟสายลมนะครับสำหรับการติดตั้งนะครับ ตัว vacuum บวก solenoid ตัวเร่งรอบเครื่องเวลา คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานแล้วนะครับ แนวทางก็ไม่ยากนะครับ เพราะทุกวันนี้ครับ ตัว vacuum เนี่ยเขามีขายในแอปส้มพร้อมขานะครับ ก็พร้อมติดตั้งง่ายๆเลยนะครับ เอาเป็นแนวทางนะครับสำหรับรถใครที่ เป็น Isuzu DRAGON สามจุดศูนย์ ที่แปลงจากปั๊มไฟฟ้าเป็นปั๊มสายแล้วยังไม่ได้ใส่ตัว vacuum เร่งชดเชยรอบแอร์นะครับ ก็เอาแนวทางของผมนะครับ ไปทำเองได้ไม่ยากนะครับ ทั้งเรื่องการ ปรับ ความแรงความเบาของตัว vacuum การติดตั้งในปั๊มนะครับ การเดินสายไฟนะครับ ก็เนี่ยครับผมทำให้ดูแบบคร่าวๆแล้วเนาะเป็นแนวทางได้ทำเองได้ไม่ยุ่งยากนะครับ ดีกว่าไปจ้างเขาใส่พร้อมติดตั้งอะไรประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อย ต้นทุนเราจริงๆก็เนี่ยครับประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับทำเองได้ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ